You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. โอเคมาก็อยู่กับเรียวมะเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับในตำแหน่งออฟเลนนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับก็อยู่กับผมไฮโซโซากานะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเรียวมะออฟเลนนะครับชนเลนกับอไอริเรียวมะก็เป็นอีกตัวที่แบบท็อปเทียจะจัดเลยนะในการแบบว่าในการแข่งขันนะหรือว่าในแบบห้องกอหรือว่าซูิมพ์มนักสูงสูงอะหลายๆดาวเนี้ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบว่าเป็นตัวเลือกค่อนข้างอยู่อนะันดับต้นๆเลยนะเพราะว่า มันเก่งครับเดี๋ยวมามันเก่งในการแบบมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกดเลนเก่งครับแบบว่ามันสามารถคุมเบแม่เพื่อนได้นะก็เกมนี้เราชวนเป็นไอรินะครับซีซีเขาไม่หนาแล้วก็ไม่ต้องขึ้นเป็นรองเท้าไ้นี่ก็ได้นะไ่ตีแม่งเลยมาเดิมาเดิอืมซีซีเขาไม่หนาเราไม่ต้องขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีก็ได้นะครับไม่ถึงว่า ก็ขึ้นเป็นรองเท้าเกาะนะครับเกมนี้อื้ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหล่อจิมหล่อจิม้มเน่เน่เน่เ่เป็นไงวันตีนก็เล่นแล้วมา้าเน่ต้องเออไม่ใช่สิเออเนั่นแหละเล่นเราม้าต้องเชิงหนานิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าต้องเน้นระยะหน่อยอะ่ะถ้ามันมันมันแบบว่าแบบว่าแบบว่า เออได้นะเอ้ยเรียบรรอยอเคก็สำหรับใครที่เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยอะไรเนี่ยสันให้สันให้แล้วก็ถอยเลยแล้วก็ถอยเลยไม่ราดก็สำหรับใครที่อยากฝึกเชิงแบบให้มันหนาหนาหน่อยอะเหลียวม้าเป็นตัวที่แบบฝึกค่อนข้างดีะนะเพราะเลียวมานี่แบบมันต้องเป็นตัวที่แบบต้องเชิงหน,า,นาหน่อยครับมันถึงจะแบบว่าโหดนะ แต่ผมก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ก็พอเล่นแบบได้ในระดับแบบระดับหนึ่งแล้กันแบบระดับที่แบบว่าไม่ได้กากเกินไปอะ่ะเโอเคเราได้ออบเจกต์แล้วก็สําหรับการช่วยเนลัอไอรีนี่ก็ไม่แค่ไอรีหรอกสำหรับทุกตัวห้ามให้เขาแบบอยู่ในระยะที่แบบใกล้ตัวเราเกินไปนะแม้ตัวเราจะแพ้ครับเราต้องสู้ด้วยระยะอย่างเดียวครับตัวเรา ถ้าโดนเข้าประชิดต,ตัวนี่คือางานหยาบครับเป็นเรื่องเลยหายว่ะเอ้ยโดนเปิดโดนเปิดนี่ไงนี่ไงคูโดไม่โดนด้วยเนี่ยครับเป็นเอ่อย,ย,ยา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 เป็นข้อเสียของเลียวม้านะก็คือถ้าแบบโดนแบบประชิดต,ตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับสู้ไม่ได้มาตอนนี้เราก็ดู่ะดูเชิงไงหาหาโอเคเขาอยู่จิ้มไปแล้วก็โดดออกแล้วก็โดดออก ไม่ตีครีมนะจะรอเทเลือดเขาอย่างเดียวเพราะวาเราซัดเทนได้ครับเว้ยโดนมาดีมาดีมาดคือคูดาสกิลเ,ลเลร็วมากค่อนข้างเร็วครับมันกดเขาได้ค่อนข้างอุ้ยชิปหายแล้วจิมเว้าชิปหายแล้วมาหายแล้วว่ะิาหายแล้วลว่ะร์า,ลา,ลาเลยไปที่ผมพลาดนะอุ้ยยังปลาเช็คโดนอีกอุ้ยจะทีมเรามาว่า ฟิกอุ้ยโดนตันเยดแม่กหถ้าไม่โดนตันใี้จิ้มได้นะจิ้มจิ้มตันให้ได้เนะี่ยแล้วก็ข้อดีของเวลาไฟของเรียวมาก,ก็คือเราสามารถค่าของคัดตัวออฟเลนตัวที่ชนเลนกับเราหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งไม่ให้ข้อไฟได้นะครับมันเก่งนะแล้วก็มันแยกทำเลนได้ค่อนข้างดีด้วยดีในระดับหนึ่งเลยแบบว่าไม่โดนดักตายง่ายขนาดนั้นนะครับตกางสองตัวปะ สามไปไม่ไหวมีฟอลบอลด้วยมาขึ้นโอมิก่อนดีกว่าว่ะเพราะว่าขึ้นดาบใหม่มาไม่ได้ใช้เพราะว่ายังมีแข่งอยู่เคเแล้วก็เดินนะครับมันก็ประมาณนี้ครับถ้าแบบว่ามันไม่มีอะไรทำเราก็เดินเดินไปกเพื่อนเนี่ยอย่างจังหวัดแบบนี้เพื่อนไม่กลับเินแล้วก็แล้วก็ไม่ต้องปักที่เลนนะครับมันจะ เสียวเวลาฟรีเนาะเราก็เดินทําเว็ให้เพื่อนดีกว่าเพราะเพื่อนไม่ได้กลับเลยนนะครับเนี่ยเราก็เดินข้อดีคือเอ่อเราเราได้เคลียร์ก่อนนะเนี่ยข้อดีเราจะได้เดินเยอะกว่าออไอริไปเห็นไหมเราเคลียร์เสร็จเขาเพิ่งเดินถึงเลนครับแล้วเราก็มาดักต่ออุ้ย,ย,ยเนี่ยเราก็มีอะไรทำเยอะครับเมทเขาไม่กลับจริงว่ะ ยังไงเนี่ยไม่ถึงน่ยต้องกลับเลนแล้วครับปล่อยให้ป่าเข้าไปเบกกลางมุดะป่ามาลงมาด้วยมันก็ถอยวะมอนก็รู้วะอุ้ยเจือต่ออุ้ยอุ้ยจิ้มไม่ถึงด้วยโอ้โหเนี่ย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 คือข้อเสียของเรียวมะคืออย่าโดนไปชิดตัวแต่เขาหมดแล้วนะน,นี่ก็เราเล่นได้ มาดิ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 มา, <S 2> <S 2> มาดีก็ครึ่งหลอดไปดิก็ครึ่งหลอดไปดิอ่าอ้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 ายัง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 นะอืมโอเคฟิกไปอยากเอาเพย์วะเฮ้ยเอาเพย์พได้เนี่ยอุ้ยโอ้ยโดดไม่ข้ามคือได้โดดข้ามคือได้โดดสองทีนะอ,อ,อ่าอ้าอันตรีไปแล้วนะอันตรีไปแล้วนะเราเบฟชนด้วยนะเราเบฟชนนะอุะะ้ยโดนเอาอ่ะอ้ามาดิอ่ะอ้า อ่ะอ่ะอ่ะรอ,อสองนะรอสองนะรอสองนะเก๋ได้บ้านอันเี้ยอัพเดตมันมก็จะเงาเหงาหน่อยนะคือมันไม่ค่อยได้ทําอะไรหรอกนอกจากแว่ากดเรียนทาเวบแล้วก็เติมเพื่อนมีแค่นี้แหละครับมันไม่ได้เป็นตัวแบบหาไฟอะไรขนาดนั้นนะอุ้ยอุยอุยอุยอะไรเนี่ยมันใครมันตีกูนเนี่ยใชื่อมาจากไหนเนี่ยูย่ลีก็เจ็บโอ้โหฟอาไล่สุดเลยว่ะคุยจิ้มเบาอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอริๆๆๆมาเลย อะไรมาเลยไม่ได้เลยบูโอจิ้มไม่ถึงไม่จิ้มไม่ถึงสิจิ้มไม่โดนอะไรวะไปเดินเมดมันหายวะเอออย่างได้ปืนวะอุ๊ยชิบหายแล้วฟอเบลมีมีเมทมีเมต้องแข่งลบแล้วก็ขอแรกขอแรกโอเคแรกได้น่าจะแรกเราคืนด้วยโอเคโอเคไปครับเกิดมาทำเลนนะอย่าขี้เกียจอ่อ่าอ่า่าได้นะได้นะ ได้นะคือเนี่ยหลังจากนี้นเราจะฟรีแล้วคือเราแค่เดินเราก็เติมอย่างเดียวเราไม่มีป้อมให้อยู่แล้วอันนี้คือชิลแล้วด้วงด้วงเพิ่งเคลียร์เสร็จอ่าโอเคมันอยู่นี่ว่ามันจะเปิดผมป่ะให้เดาไหมเริบไม่มาวิ้ยยังไ,ไงนี่ไงหม่งว่าหมง่งว่าอ่าได้นะได้นะเอาหมดแล้วนะหมดแล้วนะไล่เลยไล่เลยหาแมพหาแมพโอ้ก็อยู่ตรงนี้ กลางเยอะวะ่ะกลัวโดนร่วงดักกลางว่ะโอ้โกลางเยอะจัดเลยอุ้ยมันเล่นกันแล้วอุ้ยมันเล่นกันแล้วอุ้ยมีเม็ดอู้มันผลักออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคได้อยู่มีด้วงมีด้วงขอไล่ด้วงหน่อยขอไล่ด้วงหน่อยน่าจะไปแล้ววะ่ะเบฟดีกว,ว่าโอเคไปจริงวะ่ะ ตีนกหน่อยตีนกหน่อยเจอไรฟาร์มให้หมดเจอไรฟาร์มให้หมดเจอไรฟาร์มให้หมดหลังนี้ต่อไปคือดาบแดงนะคือคูดาวเราครบแล้วตอนนี้คือเราคอมโบเต็มนั่นแหละก็คือเบิ้ลจิ้มนัแหละเขาเรียกรอแค่ดาบแดงมาแบบว่าเสริมดาเมจนะอุ้ยไม่มีคนมาได้เนี่ยอุ้ยอลิน่าจะกันไม่ได้ครับโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอู้หูเป็นร้อยเป็นร้อย ็นร right anyway, ้อยเลยเป็นร mm ้อยเลยอุ้ยมาหลอดมาตายนะเนี่ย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 มออได้เม็ดล้วนนะครับไม่ได้ขึ้นแบบกึ่งแทงนะได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยเป็นเรื่องนะเนี่ยอะไรนะอุ้ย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 มันเห็นมันเห็นมันเห็นไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไปแล้วหนีแล้วครับหนีแล้วครับอุ้ยอะไรนะเดินมาทําไมเนี่ยเดินมาทําไมเนี่ย เดินมาตะไม้เนี่ยโอเคโโอ้หแรกเลยเหรออันนี้ทำบนว่าสัน้นรอรอเราทำเวฟหนะน่อะทาเวฟมันเงี้ยแบบนี้น่าจะมีสองเวฟนะครับให้คิดไปเลยนี่ไงเป็นไงอ่านเกมขาดจัดนี่ยเบฟล้วก็เดินเอรีเหรอวิอ่งเกี่ยวได้วูดแดดไม่ข้ามเป็นร้อยเป็นร้อยแยะเป็นร้อยแยะเป็นร้อยแะอยแะวิ่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยว่าจะไม่จิ้มแล้วนะไม่จะไม่จิ้มแล้วนะโอเค,อ,เคอุย้ยได้สองตัวเลยเหรอเจ้าโอเมก้าได้ฆ่าดิไปเว้ยไปเว้ทำเบ๊บเว้เอนเกมเว้ตอนเวลาจบเกมแล้วเว้โอ้ยมีคนทำอ่ะบนล่า,ลางขึ้นไงเนี่ยขึ้นไม่ได้อุ้ยมันเฟี้ยงมาได้อุ้จิ้มไม่ถึงเวลาของกูเนี่ยอะไรของกูเนี่ย,ยกูเริ่มมั่วแล้วตอนเนี้ยไม่มีเวฟทำไม่ได้อุย้ยเม็ดเม็ดเมด อุ้ยอุ้ยโดดเลยเหรอโดดเลยเหรอรอครัทเว้ยรอครัทเว้ยโดดเลยเหรอทำเวฟก่อนทำเวฟก่อนไฟครับทำเวฟก่อนไฟครับไมค์เวฟไมค์เวฟหมุด15นาทีเลยเหรอตึงไหมปัญเนี่ยตึงไหมปัญเนี่ยเกมนี้อา่าตอนนี้ต้องหาเกาะเกิดว่ะเกาะตีเอ้ยโอเคมาแล้วเยวแล้บอกกู ขาดตังห์อย่ไม่กี่ร้อยจะสับเชียวได้ <Okay. S 1> นี่ไงน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยอยีาอยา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 โอเคโอ้ okay. oh, ขาดอีกสามร้อยเพื่อนแท็กเอาดิเอาดิตีดิดดด <Okay. S 1> เนี่ยไม่มีมันเพิ่งเกิดกันเนี่ยมันโซนไม่ทันเอาดิปากกูทำไรยะคุปากกูดึงมาได้อ้าปากกูฆ่าได้เฉยเอา้าไม่มีดัไม่มีคนตีดาร์กเลย โอ้โหโอ้โหโดนปาทิ้งหมดโอเคเราได้ดาร์กวิไลยะอะไรยะอะไรยาอุ้ยอืัอนี้มาด้วยโอ้โหมาหลอดโดดต้องฟิกว่ะเขียมนวลมันนวลเนี่ยกันจัดเลยว่ะแล้วมึงแล้วผมมั่วด้วยไงอืมตัดบูก่อนแล้วกันคิดอะไรไม่ออกโอเคยอุ้ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้นั่นเนี่ยได้เนี่ยกูมันล้างโอ้มันล้างมันฟิก อุ้ยโอเคได้อยู่ทำไมโอเมก้ามันแรงวะน้าอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยจิ้มเบ้าได้อยู่โอเคไม่มีเวฟโอ้โหต้องทำเวฟก็อุ้ยนี่ไงเวฟโอเคเห็นได้ปะเนี่ยไม่น่าได้นะคิดว่าอุ้ยเม็ดโอเคอันไรเนี่ยไรเนี่ยไปแล้วอุ้ยช่ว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 ยกูด้วยโอ้โหกูเสียเกิดอุ้ยดวงดวงเหรอดวงเหรอยา อุ้ยอามีคดีมีคดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเกิดมันมาอุ้ยจิมเวาโอเคได้อยู่ไม่ได้แอสซีสอุ้ยจิมเวาอะไรอ่ะออ้โหอะไรอ่ะอะไรอ่ะมันแรงยังไงแรงยังมะมาหลอดเริ่มเริ่มน่ากลัวแล้วตอนนี้มันแรงจัดเลยอุ้ยโอ้โหแลกฮารีได้ว่ะเสียเกิดคุ้มยุตัดแม่งหมดอ่ะยังแล้วแต่อ่าแล้วน่าตายว่ะหุ้ยซ้อนทางกลับได้เนี่ย เนี่ยล้อเลยเนี่ยมาชัวเนี่ยขอแค่มมหลอเราไม่เข้าพุ่มนี้อ้มันเลี้ยวมันเลี้ยวสักตัวสักตัวโอเคแล้วเราหนีหนีแล้วเราหนีอุ้ยจะตีกูเฮ้ยอูแรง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 จัดแรงจัดอ่าเขาน่าจะลัดอ้โอ้โหมันลัดได้มันลัดได้เป็นอุ้ยมันติดมันติดมันติดอยู่ในนี้มันติดอยู่ในนี้โอเคเอ้ยมันเกิดมันเกิดไม่เป็นไรเรามีเกิดครับเรามีเกิดครับเราวัดเลยโอเค สับเขียวสับเขียวยังไงยังไงยังไงสับเขียวแล้วสับเขียวแล้วกูมีลิเมีลิทอย่าอย่าอย่าอย่อย่า้ยยยยย่ยยย้เพื่ยนมาเพื่อนมายย่ยยายย่ย่ยยยเยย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 ยดย่ยนยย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 ยนึยยยยยยยนึยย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 ยมยยยยยยยมยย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 วยยยยยนยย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 เยยยอยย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 ัวยยยยยดยย วิไลทำไมป่ากูตายอ่ะป่ากูตายอะไรอ่ะเอ่อซื้ออะไดีวันนี้อ่ะกูก็ซื้อไม่ติดเอากูซื้อไม่ติดเออเฮ้ยอุ๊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 ยแรงจัดแรงจัดแรงจัดวิแรงจัดเฮ้ยไอ้ลีหลุดนะจับได้นะอุ้ยจับได้จริงกูไม่ถึงโอ้หมันมาแล้วว่ะมันมาจิ้มปืนก่อนละกันยังไงเนี่ยกูโอเคได้ปืน โอ้โหดวงมาโอ้โหติดติดกูติดกูติดโอ้ยได้เกิดได้เกิดโอเคโอเคให้ไวเลยให้ไวเลย้ยหมดตี้ยหมดตี้แล้วยังไงยังไงเหลือเลอไอดีตัวเดียวยังไงเนี่ยขอได้ไหมขอได้ไหมอู้ไม่ทันโอ้โหจะไม่เป็นไรครับเอ็นผมเอลเมก้าแล้วเราอยู่ครบแล้วเราอยู่ครบโอเคจบไปได้อย่างสวยงาม ก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกําลังใจให้ผมมากเลยนะถ้าใครดูถึงตรงนี้นะเรามาดูสกอร์ด,ดีวกว่าครับว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะคิดว่าหน้าสองน้าันที่สองโอ้ยท,โอย,อยที่หนึ่ง MVP โอ้ยเกินคาดเกินคาดเนี่ยเล่นออกได้ที่หนึ่งเนี่ยโอเคบา,บายบายครับ